ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเราคงคุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับ แต่ว่าเบื้องหลังจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีกรอบกฎหมายอะไรคอยกำกับดูแลอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ ใช่ครับ ลองถามตัวเองดูเล่น ๆ ก็ได้ว่า เรารู้จักบทบาทหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน ในชุมชนของเราดีแค่ไหน รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วขอบเขตความรับผิดชอบตามกฎหมายของเขามีอะไรบ้าง เอาละครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า เพราะว่าตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่ใช่แค่ตำแหน่งตามธรรมเนียมประเพณีที่สืบต่อกันมานะครับ แต่มันเป็นตำแหน่งที่มีกฎหมายรองรับแบบชัดเจนมากๆ ตั้งแต่เรื่องหน้าที่การประเมินผล ไปจนถึงกฎเกณฑ์ทางวินัยที่ต้องบอกว่าเข้มงวดเลยทีเดียว นี่แหละครับคือแก่นหลักของตำแหน่งนี้เลย สำหรับวันนี้เราจะไปดูกันทีละประเด็นเลยครับ เริ่มตั้งแต่คุณสมบัติของผู้นำชุมชน ไปดูหน้าที่หลักๆ ของผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ระบบที่เรียกว่าใบรายงานผลทุก สี่ ปี จากนั้นจะไปดูกันว่า ถ้าผู้ใหญ่บ้านทำผิดกฎล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น และสุดท้ายเราจะมาสรุปกันค่ะว่า กลไกทั้งหมดนี้มีไว้เพื่อตรวจสอบและเพื่อประชาชนยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ผู้นำชุมชน บทบาทที่สำคัญ ก่อนจะไปดูว่าเขาทำอะไร เราต้องรู้ก่อนว่า ใครจะมีสิทธิ์เป็นผู้ใหญ่บ้านได้บ้าง ตามกฎหมายนะครับ คือพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่เนี่ยเขากำหนดคุณสมบัติไว้ชัดเจนเลยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ต้องมีสัญชาติไทยโดยกำเนิดนะ อายุต้องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี ต้องอยู่ในหมู่บ้านนั้นมาอย่างน้อย สอง ปีติดต่อกัน แล้วก็แน่นอนต้องไม่เป็นพระ ไม่เป็นข้าราชการหรือนักการเมือง และที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องไม่มีประวัติเสื่อมเสียเรื่องทุจริตในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาด้วยครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยไม่ใช่แค่แนวทางปฏิบัติ แต่คือข้อบังคับตามกฎหมายเลย มีเขียนไว้ชัดเจนในพรบลักษณะปกครองท้องที่ เพื่อให้ตำแหน่งนี้มีมาตรฐานแล้วก็น่าเชื่อถือครับ พอเรารู้แล้วว่าใครเป็นได้บ้าง ทีนี้เรามาดูกันต่อในส่วนที่ สอง ครับ ว่าหน้าที่หลักๆ ของผู้ใหญ่บ้านมีอะไรบ้าง ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันกว้างกว่าที่หลายๆ คนคิดไว้เยอะเลยครับ ดูสิครับ หน้าที่นี้ครอบคลุมแทบทุกเรื่องในหมู่บ้านเลยนะ ตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ของกฎหมาย ตั้งแต่การดูแลความสงบเรียบร้อย ส่งเสริมความสามัคคีและวัฒนธรรม ไปจนถึงการเป็นเหมือนตัวกลางสำคัญเลยนะ คือคอยอำนวยความสะดวกให้ชาวบ้านเข้าถึงบริการของรัฐ รับฟังปัญหาแล้วก็ไปรายงานต่อ อย่างเช่น เอ่อ ถนนพัง น้ำไม่ไหล ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับ คือคนสำคัญที่จะต้องไปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เรียกว่าเป็นเหมือนข้อต่อที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันในระดับชุมชนเลยครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งหน้าที่ที่น่าสนใจมาก กฎหมายเน้นเลยนะคะว่าต้องกระทำตนให้เป็นตัวอย่างแก่ราษฎร โอ้โห คำนี้ความหมายลึกซึ้งมากนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องการบังคับใช้กฎหมาย แต่มันหมายถึงการเป็นผู้นำทางพฤติกรรม เป็นแบบอย่างที่ดีให้คนในชุมชนได้เห็นและทำตามด้วยครับ มาถึงส่วนที่ สาม กันแล้วครับ ส่วนนี้เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องความรับผิดชอบเลย นั่นก็คือระบบการประเมินผลที่เปรียบไปแล้ว ก็เหมือนกับใบรายงานผลประจำตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้านนั่นเองครับ ใช่แล้วครับ เพื่อให้การทำงานมันตรวจสอบได้จริงจัง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กระทรวงมหาดไทยเลยออกระเบียบมาเลยว่า ผู้ใหญ่บ้านทุกคนต้องได้รับการประเมินผลการทำงานทุกๆ สี่ ปี ซึ่งนี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะ ที่ทำให้การทำงานมันวัดผลได้เป็นรูปธรรมมากขึ้น แล้วกระบวนการประเมินเขาทำยังไง มันมีขั้นตอนชัดเจนเลยครับ อย่างแรกเลยนายอำเภอจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง จากนั้นคณะกรรมการก็จะลงพื้นที่ไปคุยไปสอบถามความเห็นจากชาวบ้าน อย่างน้อย ยี่สิบ คนนะครับ เพื่อเอาข้อมูลมาประกอบการพิจารณา จากนั้นก็จะประเมินตามเกณฑ์ สาม ข้อหลักๆ แล้วสุดท้ายนายอำเภอก็จะประกาศผลออกมาเลยครับว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ทีนี้เกณฑ์ สาม ข้อที่ว่ามีอะไรบ้าง น่าสนใจมากครับ อันแรกคือ ผลการปฏิบัติหน้าที่ อันนี้น้ำหนักเยอะสุดเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ดูอีก สอง ส่วนที่เหลือสิครับ คือคุณลักษณะความเป็นผู้นำกับความพึงพอใจของชาวบ้านเนี่ย รวมกันแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ อย่างละครึ่งครึ่งๆคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันสะท้อนให้เห็นชัดๆเลยว่า เสียงของคนในชุมชนมีความสำคัญมากๆ ในการประเมินครั้งนี้ครับ และที่สำคัญที่สุด ผลการประเมินนี้ไม่ใช่แค่กระดาษนะครับ มันมีผลทางกฎหมายจริง ๆ หากผู้ใหญ่บ้านคนไหนประเมินไม่ผ่าน กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนเลยครับว่าต้องพ้นจากตำแหน่งทันที นี่แหละครับ คือกลไกที่ทำให้ผู้ใหญ่บ้านต้องทำงานเพื่อประชาชนจริง ๆ เพราะมีเสียงของประชาชนเป็นตัวชี้วัด เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนที่ สี่ กันแล้ว คำถามคือ แล้วถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่บ้านทำผิดซะเองล่ะ กฎหมายมีกรอบการลงโทษทางวินัยไว้อย่างไร เรามาดูกันครับ กฎหมายเขาแบ่งความผิดทางวินัยไว้ สอง ระดับนะครับ คือไม่ร้ายแรงกับร้ายแรง อย่างความผิดไม่ร้ายแรงก็อาจจะเป็นเรื่องเออการทำผิดกฎหมายอาญาเล็กๆ น้อยๆ ที่ศาลตัดสินแล้ว ส่วนความผิดที่เรียกว่าร้ายแรงเนี่ย ก็อย่างเช่น ทิ้งงานไปเลยติดต่อกันเกิน สิบห้า วัน หรือว่าถูกศาลพิพากษาให้จำคุก ซึ่งแน่นอนว่าบทลงโทษก็จะหนักกว่ากันเยอะเลยครับ แล้วมันก็มีอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือคำว่า ความผิดที่ปรากฏชัดแจ้ง คำนี้หมายถึงกรณีที่หลักฐานมันมัดตัวแน่นมากๆอะครับ แบบชัดเจนสุดๆ เช่น มีคำพิพากษาของศาลออกมาแล้ว หรือมีหนังสือยอมรับสารภาพเลย ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ ผู้บังคับบัญชาสามารถสั่งลงโทษทางวินัยได้เร็วขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปตั้งกรรมการสอบสวนให้ยุ่งยากซับซ้อนเลยครับ และแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการสรุปภาพรวมทั้งหมด ว่ากลไกต่างๆ ที่เราคุยกันมาเนี่ย มันถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความรับผิดชอบให้กับผู้นำในระดับท้องถิ่นของเรายังไง จากทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาตั้งแต่ต้น จะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่าตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านทุกวันนี้มีกฎหมายรองรับที่ชัดเจนมาก มีหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้ มีระบบการประเมินผลทุก สี่ ปี ที่ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วม แล้วก็มีบทลงโทษทางวินัยที่เข้มงวด ทั้งหมดนี้ก็คือระบบที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผู้นำท้องถิ่นจะทำงานโดยยึดผลประโยชน์ของชุมชนเป็นที่ตั้งค่ะ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า กลไกที่ดูทันสมัย และเป็นระบบขนาดนี้ มันแข็งแกร่งพอจริง ๆ หรือเปล่า ที่จะสร้างและรักษาความไว้วางใจในการปกครองท้องถิ่นของเราได้อย่างยั่งยืน นี่คงเป็นคำถามที่พวกเราทุกคน ในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของชุมชน ต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไปครับ